สวัสดีครับผมคงเดชธงชัยผู้ชายมีฝัน ขอคุยด้วยคน ในตอนนี้พูดถึงเรื่อง ครูกายแก้วนะครับคนที่เขานับถือนี่เขาบอกว่าครูกายแก้วเนี่ย เป็นเทพมาจากกัมพูชา แต่คนกัมพูชาที่ไม่ใช่เป็นเทพ แต่เป็นสิ่งชั่วร้าย เป็นภูต ถ้าพูดถึงเรื่องของไสยศาสตร์เรื่องของมนต์ดำ เรื่องของเวทมนต์คาถาอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ถ้ามาถามคน3จังหวัด ชายแดนอีสานใต้คือสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษ เรื่องราวเหล่านี้นะครับมันเป็นเรื่องที่ เป็นความ เรื่องราวคือเรื่องราวเหล่านี้น่ะมันเป็นสิ่งที่มันอยู่ควบคู่กับสังคมกับท้องถิ่น ของชาวบ้าน มานมนานเลย ในฐานะที่ผมเป็นคนสุรินทร์เนี่ยผมเติบโตมาผมก็ได้ยินได้พบได้เห็นเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ เรื่องของไสยศาสตร์เรื่องของมนต์ดำ นะครับ ซึ่งมันก็พอบ้านเมืองเจริญขึ้นมานะครับบ้านเมืองมีการพัฒนามีความเจริญถนนหนทางมีไฟฟ้ามีน้ำประปามีความสะดวกสบายสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็ค่อยๆเสื่อมค่อยๆสูญค่อยๆหายค่อยๆตายจากไป แต่ถามว่า20ปี30ปี40ปี50ปีที่ผ่านมาเนี่ย เรื่องราวเหล่านี้เรื่องของไสยศาสตร์เรื่องของมนต์ดำเนี่ย มันมีอยู่จริงนะครับแม้กระทั่งปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่จริงนะครับ แต่คนที่อยู่ในเมืองที่เจริญอยู่กรุงเทพอยู่อะไรต่างๆเนี่ย ฟังผมพูด ก็อาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องเพ้อเจ้อมันเป็นเรื่องงมงายมันเป็นเรื่องไร้สาระนะ แต่ถ้ามาถามชาวบ้าน ในแถบถิ่นเหล่านี้นะครับ เรื่องของยาสั่งเรื่องของคุณไสยการทำ ของใส่คนอะไรต่างๆเหล่านี้ มันเป็นสิ่งที่มีอยู่จริง นะ ทีนี้ รูปครูกายแก้วที่เขาบอกว่าเป็นเทพ ไปอยู่ในใจกลางกรุงเทพเนี่ย ถ้ามาถาม คนใน3จังหวัด ชายแดนอีสานใต้สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษเนี่ย เขามองเป็นเรื่องที่ตลกขบขันมากเลยนะครับ นอกจากขบขันแล้วเขาก็ยัง แฝงไปด้วยความ น่าสะพรึงกลัวด้วยนะครับว่าทำไมคนไทยจำนวนหนึ่ง ถึงไปนับถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คือถ้าเป็นเรื่องของภาษาเขมรท้องถิ่นพื้นบ้านเนี่ย ที่เขาบอกว่าเป็นครูกายแก้วเนี่ยไม่ใช่เทพจากกัมพูชานะครับแต่เขาเรียกว่าจร๊าบจร๊าบก็คือเป็นคนที่เรียนวิชา นะครับ วิชาอาคมแล้วก็ วิชาเตกหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ แล้วก็จะเป็น กลางคืนก็จะเป็นนก อย่างเงี้ยนะครับ เหมือนกับกระสือเนี่ย กระสือก็เป็นคนธรรมดานี่แหละ แต่พอกลางคืน กระสือเนี่ย ก็จะออกไปหากิน นะครับเวลามีฝนตกพรำๆก็จะไปกินกบกินเขียด นะเขาเรียกว่าทมบนะภาษาเขมรท้องถิ่นเขาเรียกว่าทมบกระสือ กระสือก็คือทมบ จะแกขมเมาก็คือหมาดำ อย่างเงี้ยนะครับมันจะมีชื่อเรียก แต่ครูกายแก้วนี่จัดในประเภทที่เรียกว่าจร๊าบนะครับจร๊าบ คือเป็นนกเป็นพูดนก ส่วนทมบก็เป็นกระสือ ภาษาไทยเรียกกระสือ ส่วนจะแกขมเมาก็เป็นหมาดำ ที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีเรื่องราวของไสยศาสตร์เรื่องราวของมนต์ดำเนี่ย นะ แต่ว่ามันก็ยังมีอยู่ นะครับ ตามชนบทตามอะไรเนี่ยนะครับ บางทีไปส่องกบ ก็อาจจะไปเจอ ที่เขาเรียกว่าทมบนั่นแหละ ทมบคืออะไร ทมบก็คือ เขาบอกว่ามันจะมีคนเลี้ยงไว้นะครับเจ้าของเลี้ยงไว้ แล้ว เวลามีฝนมีอะไรเงี้ยทมบก็จะออกไปหากินพวกกบพวกเขียดไปกินของคาวของอะไรต่างๆทีนี้ เวลาบ้านไหน คลอดลูกเนี่ยเขากลัวทมบจะไปกินนะครับเขาก็จะเอา ใบหมาดเอา ใบหนาดเอาหนามเอาอะไรมาล้อมอะไรต่างๆเหล่านี้เพื่อป้องกันทมบ ปัจจุบันนี้มันก็ยังมีทมบหลงเหลืออยู่ นะครับเมื่อเร็วๆนี้ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับคุณดาก้านะครับแกก็ถ่ายคลิปว่าแกออกไปหากบเป็นศิลปินกันตรึมท้องถิ่นเนี่ยออกไปหากบหาเขียดเนี่ยแหละพอไปก็เจอไฟ วาบวาบวาบเนี่ยก็เป็นที่รู้กันนะครับถ้าเจอวาบวาบวาบแบบนี้นี่ คนสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษเขาบอกว่านั่นแหละคือทมบ แกก็ถ่ายคลิปไว้ก็บอกว่านี่ไฟอะไร นี่ไฟอะไรในคลิปแกเขียนว่านี่ไฟอะไร วิ่งสิ <laughs> วิ่งสิ อยู่ทำไมวิ่งสิอะไรเนี่ยไฟทมบ เพราะฉะนั้นใครที่เห็น รูปปั้นแล้วจะไปกราบขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะ ขอพรอะไรต่างๆนี่ขอเตือนไว้เลยนะครับ ว่า คนในแถบนี้พอเห็นนี่เขาแบบ เขากลัวกันมากเลยนะครับ คือเขาบอกว่าพวกมนต์ดำพวกอะไรเนี่ยเวลาไปขอเนี่ย ขอได้จริงนะ แรงอิทธิฤทธิ์แรง แต่เวลาเขาขอ เขาให้ได้จริงแล้วเขาจะเอาคืน นะครับเพราะฉะนั้นก็อันนี้ผมไม่ได้บอกว่าให้เชื่อผม นะครับ แต่ว่า สิ่งต่างๆไสยศาสตร์ มนต์ดำอะไรต่างๆนี่มันมีจริง นะครับ ทีนี้ พอสิ่งต่างๆเหล่านี้มันมีจริง มันมีการใช้คุณ ไสยนะครับบางทีอิจฉากันริษยากัน ก็เอาไสยศาสตร์นี่แหละไปทำร้ายกัน ก็เดือดร้อน พระ ก็เป็นที่พึ่ง นะครับอย่างเกจิอาจารย์ผู้เรืองเวทอย่างหลวงปู่หง อย่าง หลวงปู่มีชัยหรือเกจิอาจารย์ หลายๆท่าน นะครับในภาคอีสานเนี่ย ในแถบจังหวัด3จังหวัดชายแดนเนี่ยนะครับที่ท่าน หลายท่านก็มรณภาพไปแล้ว บางองค์ก็ท่านก็ยังมี ชีวิตอยู่ ซึ่ง ครูบาอาจารย์ นะครับ หลวงปู่หลวงพ่อนี่แหละครับ ที่เป็นที่พึ่งให้กับ คน นะที่เป็นที่พึ่ง ที่เป็นที่พึ่งให้กับญาติโยมนะครับ ที่เจอในเรื่องของคุณไสย ก็มาขอ ความช่วยเหลือมาขอความเมตตาจากหลวงปู่หลวงพ่อต่างๆหลวงปู่หง ท่านก็เลยมีชื่อเสียง ระบือไกล นะ ในเรื่องของเวลาใคร ญาติโยมลูกหลานมีปัญหาถูกคุณไสยอะไรต่างๆมาท่านก็แก้ไขให้ ขจัดปัดเป่าให้ ท่านก็เลย มีบารมีมีชื่อเสียง เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากให้ท่านได้คิดดูนะครับว่า ท่านจะกราบไหว้ อสุรกาย หรือท่านจะไปกราบไหว้พระ ยาสีฟันสมุนไพรสกัดสวัสดีสนับสนุนคนไทยให้ใช้สติ ขอบคุณครับ
แล้วก็ประมาณ5 นาทีนี่แหละพี่ก็บ้วนออก
อ่า
ภายใน3 วัน
อ่า
สุดยอดขอบคุณมากนะเนี่ยกลับมาเคี้ยวอะไรแข็งๆได้เหมือนเดิมแล้วยกเว้นเคี้ยวก้อนหิน
อ่า <laughs> ของดีรีวิวเพียบ เสียวฟันปวดฟันเหงือกบวมกลิ่นปากหินปูนฟันเหลืองฟันผุช่วงนี้โปรราคาพิเศษสั่งซื้อแตะที่ตะกร้าหรือมาเป็นนายหน้ารับค่าคอมกันนะครับ